Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiSTS S1 กันอีกเช่นเคยนะ แล้วก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สับวิวิญญาจารย์ครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำทีมที่ตีกระดูกโดยไม่มีถังเฉิน แล้วก็มีถังเฉินอาวุธลับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า 2 ทีมนี้เนี่ยจัดทีมยังไงเดี๋ยวผมจะแบ่งช่วงนะว่าช่วงต้นเนี่ยคือทีมตีกระดูกที่ไม่มีถังเฉิน ช่วงท้ายเนี่ยก็จะเป็นทีมตีกระดูกที่มีถังเฉินครับและก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมราคาถูกนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay สะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกำลังมองหาร้านเติมเกม Genshin Impact เกม Douluo Dalu หรือเกม Tower of Fantasy อะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็สามารถเติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay ครับแน่นอนว่าการเติมเกมกับร้าน PowerPay เนี่ยเติมถูกกว่าการเติมเองอย่างแน่นอนและร้าน PowerPay เนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วทุกคนสามารถไว้วางใจได้เลยครับและสำหรับใครที่เติมกับร้าน PowerPay เป็นประจำก็อย่าลืมกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiSTS S1 กันด้วยนะครับผมก็ใช้บริการร้าน PowerPay เป็นประจำเพราะว่าเติมถูกกว่าการเติมเองนะประหยัดตังค์ได้เรื่อยๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูทีมตีกระดูกกันเลยดีกว่าครับมาเริ่มกันที่ทีมตีกระดูกไม่มีถังเฉินครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะนั่นก็คือกรอบสีเนี่ยสามารถทดแทนตัวละครได้ก็คือตัวนี้เห็นไหมมานาศูนย์สามารถแทนเป็นถังยี่หัวก็ได้ถ้าเกิดว่าใครมีเนาะแล้วก็ค่าต่อไปนะครับผมที่ผมใช้เป็นตัวย่ออย่างเช่น S ก็คือ Speed A ก็คือ ATK C ก็คือ Cri D ก็คือ Cri Damage ครับจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ผมเนี่ยยังบอกว่าแนะนำให้เรียงตามรูปภาพเลยนะก็อย่างเช่นมานาศูนย์เร็วสุดรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นป๋อรองลงมาเป็นขี่ลมมาเริ่มกันที่แถบด้านบนสุดครับนั่นก็คือ speed 1เนาะ speed 1นี่คืออะไร speed 1ก็คือมานาศูนย์ต้องเร็วที่สุดครับนะในทีมต่อไปครับ speed 2ก็คือต้องเร็วเป็นอันดับ2ในทีมครับแล้วก็อคืออะไรอนี่ก็คือคุณสามารถลงอะไรก็ได้ครับแต่ที่ผมแนะนำอยากให้ลงเป็น speed แต่ speed เนี่ยไม่สามารถปรับที่ค่าพรสวรรค์ได้เนาะเนื่องจากเขาเป็นสายปีกครับและก็ต่อให้คุณลง cri rate ATK อะไรต่างๆเนี่ยสุดท้ายขี่ลมเนี่ยไม่ได้เอามายิงอาวุธลับเนาะเราจะเอาขี่ลมเนี่ยมา buff ครับนั่นก็คือการเร่ง turn แล้วก็การแปะทัศนียภาพทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage 60% ครับผม damage เสริมนะตรงนี้ต่อไปครับเบนจามาเนี่ยแรงกว่าหมาของจินอีกนะครับผมถ้าเกิดว่าหมาของจิน2ดาวแดงก็ยังแพ้เบนจามา4ดาวเหลืองอยู่ดีถ้าเกิดว่าใครจะเถียงขอบอกเลยว่าแสดงว่าคุณปั้นผิดครับค่าเบนจามาที่ควรจะลงเนี่ยควรเป็น ATK แล้วก็ cri damage มากกว่าอันนี้เดี๋ยวผมอธิบายทีหลังเนาะจะอยู่ด้านล่างนี่แหละแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถลงเป็น ATK cri rate cri damage ซึ่งคุณเนี่ยจำเป็นต้องปั้นเซอร์หลงให้คุณยิงอาวุธลับไปแล้วเนี่ยมันติด cri ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่ติด cri คุณก็ต้องมาลง cri ครับผมถ้าเกิดว่ามันติด cri แล้วคุณก็ค่อยเอาไปลง ATK แล้วก็ cri damage ก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เลยสามารถลงได้เกือบทั้งหมดเนาะต่อไปมาดูที่ถังซานอาวุธลับครับเหมือนกันเลยทำให้ถังซานเนี่ยยิงติด cri ไปก่อนครับถ้าเกิดว่าติด cri แล้วเราค่อยไปที่ ATK หรือไม่ก็ cri damage ค่า cri ที่ผมแนะนำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50-60% เนาะทั้ง2ตัวเลยส่วนถังซานอาวุธลับเนี่ยอาจจะลดลงมาหน่อยเนาะเพราะว่ามันมีตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูพรสวรรค์ติดตัวถังซานอาวุธลับครับค่า cri rate แล้วก็ cri damage เนี่ยเขาจะเพิ่มถึง 45% อันนี้สำหรับของผมนะของทุกคนไม่รู้ว่าเท่าไหร่ทุกคนก็อย่าลืมบวกตรงนี้ไปด้วยครับจะเป็นประมาณนี้เลยค่า cri เนี่ยก็คือค่าติด critical เพราะฉะนั้น เราจำเป็นต้องปั้นให้ติด critical ส่วน crit damage ก็คือ damage ที่มันมาจากการติด cri นั่นแหละ ดังนั้นเราสามารถปั้นไปได้เรื่อยๆ แต่ค่า cri เนี่ยต้องห้ามเกิน 100%เนาะ จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวต่อไปครับมาดูกันที่วงแหวนกันเลยดีกว่าครับ วงแหวนที่มันเป็นตัวเลขบางคนอาจจะยังไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับสำหรับคนที่ไม่รู้เลข 1 คือฝั่งซ้ายทั้งหมดเลยนะ อันนี้พวกเลข 1 หมดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเลข 2 ครับ ทุกคนก็สามารถเลือกใส่ตามนี้เลย อันนี้เผื่อสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นแล้วก็มาดูคลิปนี้ ดังนั้นเนี่ยจะได้จัดวงแหวนถูกนะครับ ฝั่งซ้ายคือเลข 1 ฝั่งขวาคือเลข 2 เราจะเปิด auto และล็อกมารอสูรเนี่ยเป็นทักษะที่ 4 ครับผม อ่ะ ถ้าเกิดว่า buff ทักษะที่ 4 ไปแล้วติด cooldown มันก็จะทำการแปะตรงนี้ครับสถานะบาดเจ็บทำให้เราเนี่ยยิงแรงขึ้นไปอีก ส่วน buff เกจแล้วมันก็จะเร่ง turn ได้ด้วย อันนี้ผมไม่แนะนำครับ เราไม่จำเป็นต้องเร่งขนาดนั้น และทีนี้ก็จะมีคนถามว่าวงแหวนที่ 5 ใส่อะไรดี ใส่อะไรก็ได้ครับที่มัน buff ATK เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันใช้ได้เกือบหมดครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างเช่นไอ้พวกประเภทที่ว่าเพิ่ม damage ให้ทีมถาวรอะไรอย่างนี้ก็ใส่ให้มันไปเนาะจะเป็นประมาณนี้วงแหวนที่ 5 เลือกเอาเองเลย ต่อไปครับเป็นทางด้านของ Poesy Poesy ครับข่มขู่เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 2 turn แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกระดูกส่วนหัวจะเป็น 3 turn นะครับ และก็อีกอย่างเนี่ยเราสามารถข่มขู่ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 ศัตรูตัวเดียวนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราข่มขู่เสร็จเราเลือกเป็นทักษะที่ 1 ตีปกติไปเรื่อยครับเพื่อที่จะเอาสถานะได้รับ damage สูงขึ้นนะครับผมประมาณ 40%หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะทำการเลือกเป็นการโจมตีปกติเนาะก็จะตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ต่อไปขี่ลมให้ทำการล็อกเป็นทักษะที่ 1 เลยครับผมตรงนี้ก็จะมีการเร่ง turn ครับแล้วก็ทักษะที่ 2 สาย1เนี่ยมันจะมีการแปะทัศนียภาพซึ่งได้รับ damage สูงขึ้น ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจครับมันจะมีการแปะให้เองเราไม่จำเป็นต้องแปะเองเนาะที่สำคัญก็คือเราต้องเร่ง turn ครับผมจากไอ้ตัวนี้ ดังนั้นล็อกเป็นเร่ง turn ไว้ครับมันก็จะมี buff damage ด้วยนิดหนึ่งนะครับผมจะเป็นประมาณนี้ ต่อไปครับเบนจามาสอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า4ดาวเหลืองควรจะเล่นนะครับผมมาดูกันที่4ดาวเหลืองเดี๋ยวผมจะอธิบายดีกว่าว่าทำไมเนี่ยต้อง4ดาวเหลืองเราถึงเล่นเบนจามาทักษะที่4เนี่ยจะมีการ buff ตัวเองเราทำการ buff ตัวเองนะใน turn แรก buff ปุ๊บนะครับผมก็จะได้ ATK ตามนี้เลย และถ้าเกิดว่าเรามีสีดาวเหลืองเนี่ยตัวนี้ครับผมทักษะที่ 4 buff ทีเดียวเราไม่จำเป็นต้อง buff อีกเนื่องจากทักษะที่4เนี่ยมันจะไม่มีการหายไปเอาเป็นว่า buff เพียงแค่ครั้งเดียวครับต่อไปมาดูที่ skill วิญญาณที่ 2 สาย2เอ้ยสาย1ดินะก็จะมีการหมอกอะไรเนี่ยเกสรจันทร์ก็จะมีการอัปเกรด ATK ให้ตัวเองนะครับผมก็จะทำให้ยิงแรงขึ้น ที่เราไม่จำเป็นต้องปั้น cri ก็เพราะตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามี 25,000 ปีเกสรแต่ละชั้นเนี่ยสามารถอัปเกรด cri ให้เย่กวนได้ 8%ครับและสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงมันมีขึ้นตรงไหนเนี่ยเอาเป็นว่ามัน 8 ชั้นครับจะไปอยู่ที่ประมาณ cri rate 64 เห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นต้องปั้น cri ให้เย่กวนเราก็ได้ cri rate เนี่ยมาถึง 64%แบบฟรีๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามี 50,000 ปีแล้วก็ 12 เนี่ย cri rate ได้ 12ใช่ป่ะแต่ละชั้นคูณเข้ากับ 8 ก็จะได้ cri rate อยู่ที่ 96 ครับไม่ต้องปั้น cri rate เกือบ 100%แล้วอะ ก็จะเป็นประมาณนี้ดังนั้นเราเอาไปลง ATK แล้วก็ crit damage นะครับผมสำหรับเย่กวนบอกเลยว่าแรงกว่าหมาของจีนโคตรๆแล้วก็ต่อไปครับเซอร์หลงอันนี้ผมแนะนำเป็นแมงป่องหางเล็กนะครับผมก็จะมีการเพิ่ม crit แล้วก็ทำให้ยิงแรงเป็นบางช่วงก็ใส่ไปก็ได้นะสำหรับเซอร์หลงก็จะมีเป็นประมาณนี้นะสำหรับเย่กวนก็ทำการล็อกเป็นทักษะที่4นะครับผม buff ปุ๊บแล้วเราก็ล็อกเป็นอาวุธลับยิงอาวุธลับเรื่อยๆตัวนี้ก็ยิงอาวุธลับตั้งแต่ต้น turn เลยครับล็อกเป็นยิงอาวุธลับเลยตัวนี้ก็ทำการล็อกเป็นยิงอาวุธลับเหมือนกันครับคุณจะใช้อะไรก็ได้นกยุงลำแพนหรืออะไรก็ได้เท่าที่คุณมีอ่ะคุณมีอะไรก็ใช้อันนั้นแหละ <laughs> แล้วก็ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งครับตัวละครขี่ลมเนี่ยวงแหวนที่5ผมอยากให้เน้นมากๆเลยว่าใส่เป็นอะไรดีใช่ปะอันนี้ผมขอแนะนำมากๆเลยนะให้ใส่เป็นแมงป่องหยกครับเพราะว่าลูกทีม3คนที่มี crit rate สูงที่สุดเนี่ยจะเพิ่ม crit damage ถึง 45% เลยนะแล้วก็ตัดมาที่ถังซานอาวุธลับครับใช้ตัวไหนดีผมแนะนำใช้เป็นประมาณนี้นะส่วนตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นอะไรก็ได้แต่ผมแนะนำถ้าเกิดว่าใครมีเทียบเชิญยมบาลก็ใส่เป็นยมบาลก็ได้เพราะว่าจะได้ damage สูงๆเนาะ damage ตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเรายิ่งมี damage ตรงนี้สูงเพื่อนก็จะยิงอาวุธลับได้แรงขึ้นอีกอย่างเนี่ยเราไม่ต้องใช้ทักษะที่4ครับเราใช้เป็นแค่ทักษะตรงนี้ดังนั้นตัวนี้จะใส่เป็นอะไรก็ได้ถ้าอาวุธลับตัวไหนเนี่ยมันใส่แล้ว ATK มันเพิ่มสูงสุดก็ใส่เป็นตัวนั้นครับจะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูที่ถังเย่หัวครับถังเย่หัวเนี่ย speed เนี่ยต้องเป็นอันดับ1นะถ้าเกิดว่าเอามาแทนเป็นมาศูนย์ล็อกเป็นทักษะที่1เลยครับก็จะมีการเร่ง turn เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะโดยตรงนี้ก็จะมีการ buff ATK ครับผมซ้อนทับกันเรื่อยๆเนาะจากทักษะที่2สาย2ครับแล้วก็ต่อไปหัวอู่ล็อกเป็นทักษะที่1เลยครับเลือก mark ด้วยนะว่าเราจะ mark เนี่ยเป็นตัวอะไรถ้าเกิดว่าเรา mark เป็นถังซานถังซานอาวุธลับถังซานอาวุธลับเนี่ยน่าจะยิงแรงสุดแล้วมั้งช่วงต้นเกมเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่มีถังเฉินอย่างนั้นเนี่ยล็อกเป็นตัวละครที่ damage สูงที่สุดครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการ buff ATK ให้กับตัวที่ damage สูงที่สุดและถ้าเกิดว่าทักษะที่4เนี่ยมัน cooldown อยู่มันก็จะทำการโจมตีปกติและการโจมตีปกติเนี่ยจะทำให้ติดสถานะไฟจากสถานะไฟมันก็จะแปลงเป็นตัวได้รับ damage นะครับผมเพิ่มเติมตรงนี้ของ หัวอู่นะก็จะแรงขึ้นจะมีเป็นประมาณนี้แหละครับสามารถแทนปอได้แล้วก็หูเลน่าเนี่ยก็สามารถแทนปอได้โดยหูเลน่าเนี่ยจะล็อกเป็นทักษะที่4ไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยพอมีงบประมาณปั้นให้กระดูกประจำตัวของหูเลน่าขึ้น4ดาวเหลืองได้ผมแนะนำให้ปั้นไปนะครับผมเพราะว่าทักษะที่4เนี่ยจะทำให้ลดพลังวิญญาณที่ต้องใช้เนาะจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ต่อไปเจี้ยงจูครับเจี้ยงจูเนี่ยจะล็อกเป็นทักษะที่4แปะ คำสาปเรื่อยๆครับจะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็ล็อกเป็นยิงอาวุธลับเรื่อยๆครับถ้าเกิดว่าคุณจะใช้แทนเบญจมาศแล้วก็ต่อไปเสี่ยวอู่ครับปั้น cri เลยวงแหวนที่ต้องใช้มีแค่ล็อกแค่ตัวเดียวครับก็คือตัวนี้จะทำให้เพิ่ม cri ให้กับเสี่ยวอู่ยิงแรงขึ้นไปอีกดังนั้นเนี่ยคุณอย่าลืมปั้น cri rate ห้ามเกิน 250% สำหรับเสี่ยวอู่นะซึ่งอ่านได้ที่ไหนสามารถไปอ่านได้สายใยของถังซานอาวุธลับแล้วก็เสี่ยวอู่ครับจะมีเป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับวิธีการเล่นต่อไปครับเดี๋ยวเราไปดูที่ถังเฉินมีอาวุธลับกันเลยดีกว่าโดยถ้าเกิดว่าคุณมีถังเฉินแล้วทีมเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยที่สังเกตได้หนักๆเลยก็จะมี2ตัวนี้ครับผมเอาไว้มาดึง turn ล้วนๆเลยตัวนี้ก็จะเอามาแปะล้วนๆเลยทำให้ถังเฉินเนี่ย ยิงอาวุธลับแรงเพียงแค่ตัวเดียวครับส่วนถังซานอาวุธลับก็จะมีการแปะนะครับผมให้ได้รับ damage อาวุธลับสูงขึ้นอาจจะมีเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาไล่ทีละตัวกันเลยดีกว่าครับ speed 1 speed 2อันนี้ผมอธิบายไปแล้วเนาะก็คือตัวนี้ต้องเร็วเป็นที่ 1 ตัวนี้ต้องเร็วเป็นที่ 2 ตัวนี้ต้องเร็วเป็นที่ 3 ตัวนี้ต้องเร็วเป็นที่ 4 ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องปั้น crit rate ไม่เกิน 300% ครับแล้วก็ถังซานอาวุธลับอันนี้ลืมใส่เนาะสามารถปั้นเป็นอะไรก็ได้ให้ stack มัน balance แล้วก็ถังซานอาวุธลับอันนี้ผมลืมใส่คือนะผมความเร็วเนี่ยต้องอยู่เป็นอันดับ 6 เนาะเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายทีหลังว่าทำไมต้องอยู่อันดับ 6 ส่วนวงแหวนเจี้ยงจูครับเราก็จะมีการดึง turn ตัวนี้เราจะล็อกเป็นทักษะที่ 1 เรื่อยๆนะครับและเราเนี่ยจะมีการปล่อยคำสาปเรื่อยๆนะครับผมเป็นบางครั้งตอนที่ stack ของถังเฉินเนี่ยมันอยู่ถึงแค่3 stack นะทักษะที่4อ่ะเวลาเราปาดไปปุ๊บมันจะมี stack ติดที่หัวใช่ปะหลังจากที่มันเหลือ3เนี่ยให้เราล็อกเป็นทักษะปล่อยคำสาปครับเพื่อที่จะให้ถังเฉินระเบิดเนี่ยมันจะได้ระเบิดแรงๆเนาะอย่าลืมปล่อยคำสาปด้วยนะต่อไปครับเซียงเซียงล็อกเป็นทักษะที่1เลยนะทักษะที่1เซียงเซียงก็จะมีการดึง turn ซึ่งการดึง turn เราจะล็อก mark ไว้ที่ถังเฉินครับพอมันดึงถังเฉินมายิงอาวุธลับมันจะดึงอีกตัวละครหนึ่งที่ ความเร็วต่ำที่สุดครับนั่นก็คือถังซานอาวุธลับถังซานอาวุธลับเนี่ยเราดึงมาปาลูกปลายเรื่อยๆครับเพื่อที่จะให้ stack เนี่ยมันไม่ได้มีการหายไปเนาะแล้วก็อีกอย่างนอกจากเขาจะดึงอาวุธลับแล้วเขายังดึงเจี้ยงจูมาด้วยเนาะเจี้ยงจูมันเร็วสุดมันก็ติดมาเฉยแหละ <laughs> เจี้ยงจูก็จะมาด้วยทำให้เจี้ยงจูเนี่ยได้ดึง turn มีเกจพลังวิญญาณดึงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมทำให้มันเร็วประมาณนี้แหละแต่มันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเจี้ยงจูคุณมีอยู่ประมาณ3 gauge แล้วก็เซียงเซียงเนี่ยคุณมี3 gauge พร้อมกันแบบนี้บอกเลยว่าชิบหายครับถ้าเกิดว่าเจี้ยงจูเนี่ยมันดึงมาแล้วถังเฉินมันได้ทำการลงมือทันทีเนี่ยมันก็โอเคครับแต่ถ้าเกิดว่ามันดึงไปแล้วมันเสือกมาอยู่หลังเซียงเซียงเนี่ยดังนั้นเซียงเซียงก็จะดึงต่อโอ้โหมันไม่คุ้มครับเพราะว่ามันอยู่หลังเซียงเซียงแล้วมันจะเสีย turn ในการดึงแบบฟรีๆเพราะฉะนั้นแล้วมีอยู่2อย่างที่ผมแนะนำครับอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าเกจทั้ง2ตัวนี้มันมีพร้อมกันทุกคนเนี่ยปรับเจี้ยงจูไปทำการแปะคำสาปก็ได้หรือจะทำให้เจี้ยงจูเนี่ยโจมตีปกติไปก่อนให้เซียงเซียงดึงมาพอเซียงเซียงดึงก็จะมีการดึงเจี้ยงจูมาด้วยแล้วเราค่อยล็อกเป็นทักษะที่1ใหม่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าคุณเอาเจี้ยงจูมาดึงปุ๊บถังเฉินมาไม่ถึงนะครับผมไม่สามารถลงมือได้ทันทีรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นของเซียงเซียงแล้วทำการล็อกเซียงเซียงเนี่ยเป็นการโจมตีปกติแทนนะครับผมเซียงเซียงเอาไว้ดึงรอบหน้าจะเป็นประมาณนี้ก็ลองเลือกเอาว่าเราจะแก้ทางมันยังไงตรงนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อไปตัวละครโพซีครับเราจะใช้เป็น1เนาะทำการโจมตีปกติเรื่อยๆอันนี้เน้นย้ำเลยนะทำการโจมตีปกติเรื่อยๆหลังจากที่ตัวละครถังเฉินเนี่ยครบ20 stack แล้วนะครับผมตัวละครครบ20 stack แล้วนะแล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูที่ mark ด้วยถ้าเกิดว่าเรา mark ทักษะที่4เนี่ยถ้ามันเหลืออยู่ประมาณ3 turn อันนี้สำหรับคนที่มีปอกระดูกส่วนหัวมันจะปล่อยเทพข่มขู่แล้วมันอยู่3 turn ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่า mark ของถังเฉินเนี่ยให้ทุกคนปล่อยเทพข่มขู่ทันทีเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะได้เรื่องของการระเบิดด้วยในตอนหลังแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีกระดูกส่วนหัวของพอยซีเนี่ยมันจะอยู่ได้เพียงแค่2 turn ดังนั้นคุณต้องรอ mark ของถังเฉินเนี่ยให้มันอยู่เพียงแค่2แล้วคุณค่อยปล่อย เทพคมขู่ครับจะมีเป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการปล่อยเทพคมขู่อย่าลืมรอให้มันครบ 20 stack พร้อมกับ mark เนี่ยมันเตรียมจะระเบิดก่อนนะเอาล่ะต่อไปหูเลน่าครับล็อกเป็นทักษะที่ 4 เลยส่วนวงแหวน1เนี่ย X ก็คือใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยอยากใส่เป็นอะไรก็ใส่ไปเอาเป็นว่าล็อกเป็นทักษะที่ 4 สาย 1 ไว้ก่อนครับต่อไปตัวละครถังเฉินครับแปะ mark แล้วก็ยิงอาวุธลับเรื่อยๆเรื่อยๆพอมันระเบิดก็แปะ mark ยิงอาวุธลับเรื่อยๆเรื่อยๆนะก็จะมีเป็นประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากแล้วก็ถังซานอาวุธลับครับใช้อาวุธลับตัวไหนบ้างถังซานอาวุธลับครับจะมีการใช้ตัวนี้ครับนั่นก็คือจะทำให้โดยถังซานอาวุธลับครับเราจะใส่เป็นประมาณนี้เลยนะอย่างแรกครับยิงเป็นคันศรไร้เสียงก่อนก็ได้หรือว่าไม่ยิงก็ได้แล้วแต่เลยนะเพราะตรงนี้ครับจะทำให้วิญญาจารย์ทั้งหมดเนี่ยได้ยิงอาวุธลับสูงขึ้นถึง 5% ครับจะมีเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ลูกปลายปิดวิญญาณเราควรล็อกไว้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกมครับนั่นก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage อาวุธลับสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเก็บตาม stack นะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้รีด damage จากถังเฉินถามว่า damage ถังเฉินกับอาวุธลับมันต่างกันแค่ไหนสำหรับผมมองแล้วเนี่ย ถังซานอาวุธลับไม่ถึง 1-2% อันนี้สำหรับตัวละครของผมนะ damage ของถังซานอาวุธลับเนี่ยน้อยมากดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีด damage จากถังซานอาวุธลับเราจะมารีดแค่ถังเฉินตัวเดียวครับดึง turn ให้ถังเฉินอย่างเดียวเลยจะเป็นประมาณนี้เนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวสำรองกันเลยดีกว่า speed 1ครับผมแล้วก็วงแหวนเหมือนเดิมเลยครับถังเยกหัวเนี่ยเราจะล็อกเป็นทักษะที่ 1 ไว้ครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการเกรดในหน้าปัจจุบันนั้นก็ล็อกเป็นทักษะที่ 4 ด้วยก็ได้นะเป็นบางครั้งแต่ว่ามันจะมีการกินเลือดตัวเองอันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ตายหาตายโหงเอาต่อไปครับตัวละครขี่ลมอันนี้จะดีสำหรับมอนเดี่ยวเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะมีทัศนียภาพ 60% ค้างอยู่ที่ศัตรูเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็สามารถเร่ง turn ได้อีกซึ่งจะมีประมาณ2สีครับนั่นก็คือสีแดงกับสีชมพูครับเราสามารถเลือกเป็นอะไรก็ได้เนาะเอามาแทนฮูเลน่าหรือว่าจะเอามาแทนเจี้ยงจูก็ได้อันนี้แล้วแต่ครับแล้วก็ต่อไปมานาศูนย์อันนี้ไม่แนะนำหรอกนะ <laughs> จริงๆใส่มาเฉยๆแหละไม่ค่อยแนะนำไม่แนะนำอย่างมากเลยแหละหัวอู่สามารถแทนเป็นปอยซีได้ครับจะเป็นประมาณนี้เลยสามารถแทนได้เลยนะแล้วก็ต่อไปครับถ้าเกิดว่าเรามีนารีสมุทรเมื่อไหร่เนี่ยนารีสมุทรจะเข้ามาแทนตัวนี้ทันทีครับฮูเลน่าครับจะเป็นประมาณนี้โดยค่าการลงเนี่ยจะเป็น crit damage อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ข้อมูลเนาะถามพี่อ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยวงแหวนถ้าเกิดว่าใครจะเตรียมให้นารีก็ใส่เป็นประมาณนี้เลยอย่าลืมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใช้ขี่ลมเนี่ยใส่เป็นวงแหวนปกเก้านะครับผมไอตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบเผื่อสำหรับใครที่ลัดมาดูในตอนนี้จะใส่เป็นวงแหวนตัวนี้ครับก็จะมีการเพิ่ม crit damage ถาวร 45% อันนี้สำหรับวงแหวนแสนปีนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่แสนปีเนี่ยก็จะเพิ่มเป็น 36 27 18 อะไรประมาณนี้แหละ ส่วนข้อมูลเนี่ยจะมีเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสมึงว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึง